สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบทับหนึ่ง หมู่ที่ห้า ตำบลขุนกระทิง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร มีเขตบริการในความรับผิดชอบ จัดการศึกษาครอบคลุม สาม อำเภอ มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ด โรงเรียน ได้แก่ อำเภอเมืองชุมพร จำนวน สี่สิบหก โรงเรียน อำเภอท่าแซะ จำนวน สามสิบเจ็ด โรงเรียน อำเภอปะทิว จำนวน ยี่สิบสี่ โรงเรียน ภายใต้การบริหารจัดการของดอกเตอร์ศักดิ์สิทธิ์แร่ทอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง นายสุรเนตร เนตรมุก นายอนุสิทธิ์นามโยธา นายณัฐนพลปะจีน วิสัยทัศน์ การศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคุณภาพ และมาตรฐานระดับสากล บนพื้นฐานของความเป็นไทย ค่านิยมองค์กร ร่วมทำ ร่วมคิด มีจิตบริการ ประสานเครือข่าย รวมใจเป็นหนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง มุ่งเน้นขับเคลื่อนนโยบาย เพื่อสร้างคุณภาพให้แก่ผู้เรียน และสร้างคุณภาพชีวิต ให้แก่ครู และบุคลากรทางการศึกษา ตามนโยบาย เรียนดี มีความสุข บริหารจัดการศึกษาให้เป็นพื้นที่แห่งความสุข สำหรับนักเรียน ครู และผู้ปกครอง โดยมีแนวทางหลักที่สำคัญ ดังนี้ หนึ่ง การเรียนรู้เชิงรุกและสร้างสรรค์ ส่งเสริมการเรียนรู้ที่สนุกทั้งในและนอกห้องเรียน เช่น การเรียนรู้ผ่านโครงการ Project Based Learning การเรียนรู้จากประสบการณ์จริง การออกแบบการจัดกิจกรรม เพื่อพัฒนาและยกระดับสมรรถนะ ความฉลาดรู้ ตามแนวทางการประเมินพิซซ่า ด้วยกระบวนการเรียนรู้ ผ่านพิซซ่า Gamification สอง ลดความเครียดจากการเรียนและการสอบ ปรับรูปแบบการวัดผลจากการสอบ เป็นการประเมินผลในรูปแบบที่หลากหลาย ลดการบ้านที่มากเกินไป ให้นักเรียนได้มีเวลาพักผ่อน และทำกิจกรรมต่างๆ ตามความสนใจ สาม สร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในโรงเรียน ส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูและนักเรียน ป้องกันและแก้ไขปัญหาความเครียด ความกดดัน และการกลั่นแกล้งกันในโรงเรียน สี่ พัฒนาทักษะชีวิตควบคู่กับด้านวิชาการ ปลูกฝังทักษะที่จำเป็น เช่นการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา การทำงานร่วมกันเป็นทีม เพื่อให้สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สนับสนุนกิจกรรมเสริมหลักสูตร เช่น ดนตรี กีฬา ศิลปะ และกิจกรรมอาสาสมัครต่างๆ ห้า สร้างความร่วมมือกับครอบครัวและชุมชน ให้ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมในการเรียนรู้ของบุตรหลาน เชื่อมโยงโรงเรียนกับชุมชน เพื่อให้การเรียนรู้นอกห้องเรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ นโยบายเรียนดีมีความสุข เป็นแนวทางที่ช่วยสร้างระบบการศึกษา ที่ตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียนในยุคปัจจุบัน โดยมุ่งเน้นให้การเรียนรู้เป็นเรื่องที่สนุก มีคุณค่า และส่งเสริมศักยภาพของนักเรียนได้อย่างเต็มที่ ซึ่งจะช่วยให้เด็กไทยเติบโตขึ้นเป็นบุคคลที่มีความรู้ ความสามารถ และมีความสุขในการดำเนินชีวิต
กลุ่มที่นวัตกรรมนี้ถูกนำไปใช้ แล้วดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงการจัดการเรียนการสอนแต่ละวันเนี่ยเราไปยังไง
การขับเคลื่อนนโยบาย เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime หนึ่ง ประชุมชี้แจง มอบนโยบายเรียนดี มีความสุขกับผู้บริหารการศึกษา และผู้บริหารสถานศึกษา สอง ประกาศนโยบาย สร้างการรับรู้ผ่านช่องทางการสื่อสารออนไลน์ของเขตพื้นที่การศึกษา รวมถึงการลงพื้นที่สร้างความเข้าใจในระดับเครือข่ายสถานศึกษา และโรงเรียนในสังกัด เพื่อร่วมขับเคลื่อนนโยบาย สาม ดำเนินการนิเทศ ติดตามเชิงบูรณาการกับสถานศึกษาในสังกัดโดยการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการ กตปน และเครือข่ายสถานศึกษาทั้ง สิบ เครือข่ายเป็นฐาน สี่ จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซี พี เอ็น วัน Show and Share การขับเคลื่อนนโยบายของสถานศึกษาที่มีความโดดเด่น
สวัสดีค่ะ โรงเรียนชุมชนมาบอมฤตนำนโยบายเรียนดีมีความสุขมาขับเคลื่อน โดยเน้นไปที่กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้ครูใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน สร้างช่องทางในการเรียนรู้ให้กับนักเรียนผ่าน Facebook ไลน์ TikTok เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา
วันนี้นะครับครูเบมจะมาพูดถึงนโยบายเรียนดีมีความสุขครับ หลังจากที่ได้รับนโยบายเนี่ยทางโรงเรียนชุมชนบ้านอมฤตครับได้มีการปรับห้องเรียนครั้งใหญ่เลยครับ ให้เข้าสู่ยุคสมัยใหม่ ก็คือมีการติด Wi-Fi ติดทีวีใหม่แล้วครับให้สามารถเชื่อมจออย่างที่เราเห็นครับไร้สายเชื่อมได้ตลอดเวลา หลังจากที่ได้รับนโยบายครั้งนี้ครับคุณครูก็จะต้องมีการเรียนการสอนที่มีความหลากหลายมากขึ้นครับทางครูเบมเองได้มีการปรับตัวครั้งใหญ่นะครับ โดยการสร้างเพจไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook YouTube หรือแม้กระทั่ง TikTok เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime นั่นเองครับ
เราจะมาดูการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนชุมชนบ้านอมฤตกันค่ะ ซึ่งมีทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ ในออนไลน์มีอะไรกันบ้างคะ
ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook YouTube หรือแม้กระทั่ง TikTok เราจะสังเกตได้ว่าคุณครูเนี่ยมีการเรียนการสอนที่ดีมากเลยนะคะพี่กีตาร์
ใช่ค่ะ และคุณครูนะคะยังลงโจทย์ไว้ใน Facebook YouTube หรือ TikTok ให้นักเรียนได้เข้าไปร่วมมีส่วนร่วมกันนะคะ ซึ่งเป็นที่มาของคำว่า เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere
Anytime.
ส่งผลให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษาได้รับรางวัลต่างๆ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง มีผลการติดตาม ประเมินผลการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในภาพรวม ตัวชี้วัด นโยบาย และจุดเน้น สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีค่าคะแนนเฉลี่ย สี่จุดเก้าสาม ระดับคุณภาพ ดีเยี่ยม มีผลการประเมินมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ระดับ ห้า ดีเยี่ยม ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คะแนนที่ได้ เก้าสิบเก้าจุดห้าเจ็ด อยู่ในระดับดีเยี่ยม ผลการประเมินสถานะการเป็นระบบราชการ สี่จุดศูนย์ และตัวชี้วัดผลลัพธ์การดำเนินการตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีค่าคะแนนเฉลี่ย สี่จุดแปดห้า คะแนน นักเรียนได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน จากการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สี่สิบ คน นักเรียนได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน จากการทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ เอ็น ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ยี่สิบเจ็ด คน ได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขัน พิซซ่า Gamification Challenge Thailand ในปี สองพันยี่สิบสี่ ได้รับรางวัลเหรียญทอง พิซซ่า Gamification Teacher Award ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน